ไลฟ์ครั้งแรก สวัสดีค่ะทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะไลฟ์ในเพจ SP ครั้งแรกนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะก็รอแต่งหน้านะคะเพื่อที่พระเอกจะ ทำการแสดงวันนี้นะคะเทศ เรียกว่าเทศภาคกลางเทศมหาชาตินะคะรับบทเป็น พระเวสสันดรเนาะเมื่อนี้พระเอกรับบทนะคะ ก็ถือว่าบท หนักอยู่พอสมควร นี่ช่างแต่งหน้าก็มาวันนี้นำทีมโดยแพรวนั่นเองค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะไลฟ์ที่เพจนี้ครั้งแรกนะคะ
ในเพจหรือในด้อม
เพจ SP ค่ะ
กดแชร์ได้เลย
แชร์
อ๋อใน
สวัสดีค่ะสวัสดี พี่นิพาพรนะคะ สวัสดีพี่ลิสานะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีแม่สุภาวรรณนะคะ สวัสดีแม่มวลนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็ นักแสดงเราก็เริ่มมาแล้วนะคะ สวัสดีพี่ทิตยาค่ะ วันนี้นะคะนางเอกรับบทเป็น ค่ะพี่ปุยนะคะวันนี้ สวัสดีค่ะสวัสดี พี่นราพรนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ไลฟ์แสดงนะคะอาจจะไลฟ์ในกลุ่มนะคะ กลุ่มปิดวันนี้นะคะ สวัสดีนะคะ รอแต่งหน้านะคะเนี่ย พระเอกไม่แต่งกำลังคุยเรื่องบท เพราะว่า เวลาซ้อมค่อนข้างน้อยนะคะน่าจะซ้อมหน้างานเลยหน้างานก็ไม่ได้ซ้อมเพราะเพิ่งท่องบทเมื่อคืนนี้พระเอก ใช้ความสามารถพิเศษ บทนี้ถือว่า ท้าทายน้องเหมือนกัน เพราะน้อง ค่อนข้างที่แบบว่าบอกว่าบทนี้ไม่ยากบทยากนะน้องบอก สวัสดีนะคะสวัสดีท่านนะคะ นี่ขั้นบานเฮากับภาคอีสานนะคะก็จะเป็นแบบว่าบุญเดือนสามพี่น้อง บุญเดือนสาม บุญพเวทบ้านเฮานะคะแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นแบบบุญมหาชาตินะคะของทางภาคกลาง ขั้นบ้านเฮาก็สิแบบว่าเอา พระนะคะเอายาคู่มาเทศเนาะเทศมหาชาติแบบนี้นะคะแต่ว่าทางภาคกลางก็จะมีลิเกนะคะนำลิเกมา ร้องนะคะมาร้องลิเกมารำนะคะเป็นการเทศเหมือนกัน ทานข้าวแล้วค่ะทานนิดนึงนะคะแล้วก็ เดี๋ยวน้องน่าจะทานอีกอยู่ นี่ ทางวัดนะคะก็ได้เตรียมอาหารมายกมาเมื่อกี้โอ้โหกับข้าวเยอะมาก กับข้าวเยอะมากค่ะ แชร์แล้วค่ะขอบคุณนะคะไลฟ์ครั้งแรกนะคะเพจนี้นะคะ SP ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีพี่เก๋ไก่นะคะ รีบบทกันอยู่ วันนี้นะคะถือว่าเป็นบุญใหญ่ ได้เทศด้วยได้ถือว่าทำบุญด้วยนะคะวันนี้ เพราะว่าเป็นบุญมหาชาติของทางภาคกลางวัดแป้นทองโสภา วันนี้นะคะ บุญใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ มาร่วมบุญมาเอาบุญเอาท่านน้ำกันค่ะวันนี้ การเทศมื้อนี้นะคะก็ถือว่าได้ทำบุญไปนำ นะคะ ตอนนี้ก็บรีฟ บทอยู่นะคะ นิดนึงเพราะว่าบทต้องเป๊ะนะคะ สวัสดีค่ะชัดเจนมากขอบคุณค่ะ ภาพชัดนะคะเสียงชัดนะคะทุกคน คุณพ่อก็เรียบร้อยแล้วนะคะ พ่อก็กำกับ เป็นบุญใหญ่นะคะบุญใหญ่ พระเอกแสดงไหม
ไม่ไลฟ์ในรอบ264แล้วสักครู่ก็จะ
อ๋อโอเคอ่ะไม่เป็นไร
เพราะว่าเมื่อวานได้น้องนุชชี่ได้พูดกับแฟนคลับไปแล้วนะคะว่า เมื่อวานน้องนุชได้พูดกับแฟนคลับไปว่าเดี๋ยวจะไลฟ์ในรอบ264ของนาริตะไลฟ์ให้ชมนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวแพลไลฟ์ ในรอบนาริตะไลฟ์264รอบเมื่อคืนนะคะเมื่อคืนที่เราอยู่ในกลุ่มกันนะคะ รอบเมื่อคืนนะคะทุกคนเพราะว่ารอบของเมื่อคืนเราดูได้3วันแต่แพลแถมให้แบบคนที่อยากดูบรรยากาศวันนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่แพลไลฟ์ให้ดูเล็กๆน้อยๆในกลุ่ม264นะคะกลุ่มของเมื่อคืนนะคะ ซึ่งดูได้เมื่อคืนย้อนหลังเมื่อคืนดูได้วันนี้อีกเดี๋ยวช่วงพระเอก เล่นแล้วก็ตอนเย็นที่ระยองอีกแล้วก็พรุ่งนี้อีก ที่วัดอิน ที่วัดอินเพราะฉะนั้นใครที่ซื้อตั๋วรอบ264ก็จะได้ชมเมื่อคืนเย็นนี้แล้วก็พรุ่งนี้แล้วก็งานวันนี้อีกนะคะเพราะฉะนั้นก็เข้า นาริตะไลฟ์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแพรปักหมุดให้ เดี๋ยวแพรคอมเมนต์ปักหมุดให้ เดี๋ยวแพรคอมเมนต์แล้วก็ค่อยปักหมุดนะแพร
โอเคค่ะ FC บอกว่าอยากร่วมทำบุญกับทางวัด ได้บุญเลยท่าน อยากร่วมทำบุญกับทางวัด เดี๋ยว ลงในบัญชีแม่เลยไหมล่ะแล้วค่อยบอเนาะบอ ทำไงอ่ะทำไงดีอ่ะ
วัดเลยไหม
ทางวัดไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ โอเค ใครที่อยู่ในกลุ่มปิด นาริตะไลฟ์264นะคะจะได้ชม งานลิเกวันนี้นะคะน้องซันวันนี้เทศมหาชาตินะคะ เป็นพระเวสสันดรชาดกด้วยพี่น้องเมื่อนี้รับบทนะคะ ไหนเอ่ยหมุดยังไม่ขึ้นนะคะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มนะคะตั้งแต่เมื่อวานวันนี้นะคะสามารถเข้าได้เลยสามารถชมพรุ่งนี้ได้ พร้อมกันแล้วก็งานเย็นนี้นะคะได้อีกเป็น4งานเลยแล้วกันนะคะวันนี้ถือว่าแถมให้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะไลฟ์ใน เพจ SP ครั้งแรกนะคะตั้งแต่สร้างเพจมานะคะ บัญชีทำบุญนะคะเดี๋ยวขออนุญาตติดต่อทางวัดก่อนละกันนะคะ ใครที่จะซื้อนะคะสามารถเข้าไปซื้อได้เลยนะคะที่ นาริตาไลฟ์นะคะใครยังไม่เข้ากลุ่มนะคะ ลิเกของน้องซันก็ซื้อแล้วค่ะวันที่5น่ารักมากค่ะ รอในกลุ่มแล้วค่ะน้องก้อยโอเคค่ะ ซื้อต่อกันค่ะคุ้มสุดนี้ ไก่นะคะ โอนทำบุญก็อย่าพึ่งแล้วกันนะคะเพราะมันจะแบบว่ามันจะสับสนกับแอดมินนะคะแอดมินก็ ส่วนหนึ่งก็รับอยู่นะเดี๋ยวขอบัญชีทางวัดมาแล้วกันนะคะ แม่ทำไมไม่ขึ้นอ่ะคอมเมนต์ไม่ขึ้นคอมเมนต์ใหม่ บทนี้ค่อนข้างที่จะ หนักกับน้องอยู่พอสมควรนะเพราะน้องยังไม่เคย รำเทศแบบนี้ เพราะว่าแต่ก่อนน้องรับบทเป็น กันหาชาลีแต่วันนี้คือเป็นพระเวสสันดรเองเลยนะคะ เป็นพ่อพญาบอกยังไงบานเฮา ขึ้นค่ะ โอเคนะคะใครที่รอชมการแสดงนะคะใครยังไม่เข้ากลุ่มนะคะเข้าเลย นาริตะไลฟ์ EP ที่264นะคะวันนี้แถมให้ มาเบิ่งเด้อพี่น้องว่า ทางภาคกลางนะคะเพิ่น แสดง เทศมหาชาติเป็นแบบใดนะคะ ได้ค่ะเดี๋ยวได้เห็นวันนี้นะคะพี่พีก็ถึงแล้วนะคะสวัสดีค่ะนี่นะคะนางเอกของเราก็ถึงแล้วนะคะ เรียบร้อยแต่งหน้ามาเรียบร้อยแล้ว ไม่เคยใช่ ถ้าแบบเคยดูแต่ภาคอีสานใช่แต่ว่าแบบนี้ไม่เคยดูครั้งแรกเลย ก็ครั้งแรกเหมือนกันตื่นเต้นจังเลยตื่นเต้น FC ก็ตื่นเต้นนะคะวันนี้ แสดงเป็นอะไรคะวันนี้บท พระนางมัทรีนี่การหาชาลีใครคะวันนี้ น้องอะไรนะ น้องเบนนะคะทุกคนฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะทุกคนอาจจะเห็นบ่อยนะคะน้องเบนนะคะแสดงอยู่ อ๋อน้องสาวพี่พีทุกคนนี่ สวยเหมือนพี่เลยนะคะสวยเหมือนกันเลย ไม่ต้องเขินค่ะแต่ยังไม่แต่งหน้าน้องเขินนิดนึง น้องสาวพี่พีนะคะน้องเบนนี่ สวยพี่กัน น้องไม้นะคะน้องเบนกับน้องไม้นะคะวันนี้รับเป็นการหาชาลีโอ้คือขนาดเลยพี่น้อง นี่น้องไมค์มาถึงแล้วนะคะสวัสดีค่ะวันนี้รับบทเป็นกันหาใช่ไหม ชาลีชาลีกันหาไม่ยิ่งเนาะ นี่ ไม่เป็นไรครับรอแต่งหน้าใช่ไหม อ๋อ FC น้องไมค์ก็เยอะนะเจ๊ต้องอะไรอย่างเงี้ยเจ๊ต้องพี่โนนแดนเซอร์แสงทองนี่เยอะมาก FC วันนี้เล่นตอนกลางวันนะคะลิเกวันนี้ อันนี้คือแถมให้นะคะแถมให้แล้วตอนเย็นก็คือไลฟ์เหมือนเดิมไลฟ์ในกลุ่มเหมือนเดิมนะคะ เคยดูครั้งแรกเหมือนกัน น้องไม้น่ารักค่ะ ใครที่อยู่ในกลุ่ม ปิดนาริตาไลฟ์รอบที่264นะคะ123ได้ชมวันนี้นะคะตอนแสดงก็จะไลฟ์ในกลุ่มนั้นนะคะทุกคน ใส่โทรศัพท์เนี่ยอะไรเพราะว่าเป็นการแถมเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะทุกคนอาจจะเคยเห็นครั้งแรกนะคะในการ แสดงในการชม ลิเก ที่จะแบบแสดงเทศมหาชาติเนาะพี่น้องเนาะทางภาคกลางนะคะทางบ้านเฮากะสิฮ้องว่าบุญพเวท กะสิใส่ ยาคู่หรือว่าล่ำหมอล่ำนะคะมาล่ำเป็นล่ำกรหรือล่ำอีหยังแต่ว่าอันนี้เพิ่นแสดงเป็นลิเกนะคะลิเกมาเทศมหาชาตินะคะแสดงเป็นบทบาทกันหาชารีพระเวสสันดรนางมัสซี่นะคะเมื่อนี้ วันนี้ขอไม่มีดราม่านะคะเพราะว่า เป็นการ อยู่ในวัดเนาะพี่น้องเนาะในวัดในว่าทำบุญไงเนาะเมื่อนี้ อะไรที่แบบว่า ไม่ดีนะคะปล่อยผ่านนะคะทุกคน ร่วมอนุโมทนาสาธุได้บุญน้ำกันค่ะพี่น้องเมื่อนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเพจนี้นะคะ SP Story นะคะเป็นเพจเดี่ยวนะคะเพจเดี่ยวเด้อพี่น้องเด้อเพจอื่นมาแมนเด้อค่ะ <laughs> เพจอื่นไม่ใช่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเป็นการที่ไลฟ์ครั้งแรกนะคะของเพจนี้ ส่งลิงก์ให้แม่หน่อย เดี๋ยวรอแอดมินนะคะแต่ว่าปักหมุดแล้วนะคะใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มนะคะเข้าได้เลยนะคะปักหมุดแล้ว ตามซื้อตั๋วทุกรอบเลยค่ะนี่น่ารักมากขอบคุณนะคะแม่เมทาวีนะคะขอบคุณนะคะ ไลฟ์ในกลุ่มปิด264นะคะของนาริตะไลฟ์นะคะ ตอนในกลุ่มแล้วจ้าครั้งแรก ขอบคุณแม่กัญญานะคะ ซื้อแล้วค่ะ รอในกลุ่มที่5แล้วนะคะนี่กลุ่มที่5ก็ซื้อไว้แล้วนะคะซื้อไว้เลยนะคะเพราะว่า ถ้าไปออกันวันที่5นะคะอาจจะไม่ทัน เพราะว่าแอดมิน ก็ทยอยตอบนะคะทยอยส่งทยอยตอบเนาะพี่น้องเนาะ แต่พอซื้อไว้เขาก็สบายใจเขาจะไม่ได้ไปเลงแอดมินตอนที่หนางานเนาะพี่น้อง นี่พี่ดานี่คือแบบทุกงานไปวันนี้ไประยองไหม อ๋อ ไม่ไประยองแต่ว่ามาตรงนี้แทนนี่ FC ทางชลบุรีนะคะพัทยาชลบุรีระยองนะคะติดตามทางนู้นก็รอทางนู้นแล้วนะคะแบ่งทีมกันไป ทีมสว ทางนั้นนะคะ คล้ายๆกาแฟสมุนคอยแนงง่วงนอน <laughs> อย่าเพิ่งง่วงค่ะอย่าเพิ่งง่วงนะคะ มุเจ้าง่วงมุหนูก็สิ อิดโรยแล้วตอนนี้นะคะแต่ก็สู้นะคะเขาจะต้องสู้ไปน้ำกัน นี่คือช่วงบรีฟนะคะบรีฟงาน เปิดเจอพอดีรอในกลุ่มแล้วค่ะนี่แม่โชคเจริญนะคะ วันนี้นะคะใครรับบทเป็นชูชกเอ่ย แม่ใครรับบทเป็นชูชกคะวันนี้ อ๋อ คุณพ่อนั่นเองนะคะคุณพ่อรับบทเป็นชูชกค่ะวันนี้นี่นักแสดง โอ้แล้วแต่คือนะพร นี่ พ่อรับบทเป็นชูชกนะคะใช่ค่ะชูชก นะคะ นี่ไงน้องไมค์กับน้องเบน ใช่
เราเป็นเล่นเป็นไร
ค่ะ
เราล่ะเล่นเป็นไรลี่เล่นเป็นไร
หนูน่าจะเล่นเป็นดำดงละตอน ให้หนูเล่นเป็นดำดงได้นะบ้าๆอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเล่นเป็นนางเอกไม่ได้จริงๆเคยดูภาคอีสานจะเป็นเทศใช่ค่ะเอาพระมาเทศ พระเทศใส่กันจังสินะพี่น้องบ้านเฮา บุญพระเวทจังสิเนาะแห่พระเวทจังสินะบุญเดือนสามแต่ว่าทางภาคกลางกับเป็นครั้งแรกคือกันค่ะที่น้องก้อยได้มาเบิ่งได้มาชมนะคะแม่แพรวเหมือนกันนะคะวันนี้ โอ้ แอบง่วงนะคะ กาแฟยังไม่ได้กินไง แล้วได้สั่ง พี่สั่งให้หน่อยค่ะสั่งอเมซอนได้ไหมมีอเมซอนไหมคะ Black coffee
เอาอะไรบ้าง
black coffee เย็นโอ้ black coffee ร้อน เพิ่มช็อต
โอ้ยหลับหลับ
เพิ่มช็อตแก้วใหญ่ซันเอาไหมช็อกโกแลตไหม อ๋อโอเค ก็เอาช็อกโกแลตเย็น ช็อกโกแลตเย็นหวานน้อย <laughs> มาค่ะรอแต่งหน้านะคะตอนนี้ ได้ค่ะ วันที่5นะคะรอสักครู่นะคะเดี๋ยวเอาวันนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวแจ้งแอดมินให้นะคะ แม่แจ้งแอดมินในกลุ่มส่งลิงก์ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณหัวใจกำลังใจทุกดวงนะคะ black coffee ร้อนเพิ่มช็อตแก้วใหญ่ แล้วก็ช็อกโกแลต เย็นหวานน้อย ขอบพระคุณพี่หนิงหนิงนะคะมาลัยน้องซันนะคะวันนี้บ้าน SP นะคะ นี่ ไม่ว่างานไหนนะคะ
แก้วใหญ่
เพิ่มช็อต
เพิ่มช็อต อะไรอีก
ช็อกโกแลตเย็นหวานน้อย
ช็อกโกแลตเย็น
จะทำการแสดงนั้นเริ่มแล้ว
ช็อกโกแลตนะ
ใช่
หวานน้อย แอดมินชอบรู้ไหม
จะล่วงแล้วนะคะยังไม่ได้ซื้อกาแฟเพราะว่ารีบมาเมื่อเช้านี้ ต้องมาให้ทันงานนะคะวันนี้
อะไรอีกไหม เอาแล้ว
พี่ไม่เอาเอาเลยสั่งเลยเดี๋ยวจ่ายให้ พี่ดาไหมพี่ดากาแฟไหมอเมซอน เมื่อคืนไปดูหน้าเวทีครั้งแรกสนุกมากเลยจ้าพี่มณีขอบคุณนะคะ มอนอีดีเมื่อคืนค่ะพี่น้องคนหลาย พี่นิกกี้กัลยาคุยเซเว่นเอายังบอ <laughs> เอามาส่งบอจ้า สู้ทุกคืนค่ะเพื่อบอสแพลวและบอสซัน น่ารักมากค่ะ โอ้โหแม่เอากาแฟมาเสิร์ฟแล้ว
นี่ไงมาละ
กินได้8 แก้วก็ได้แม่จริงๆ ให้แกกินเลย ที่นาริตาไลน์ได้เลยนะคะ นี่ ช่างแต่งหน้าก็คือว่าดบกาแฟก่อนนะคะตอนนี้ ไม่ไหวแล้วใช่แล้ว ช่างแต่งหน้าส่วนตัวนะคะ แว่นตาสวยไหมคะทุกคน <laughs>
อีก20 นาทีนะ
ให้มาลัยนักร้องนาริตาไลฟ์เหมือนกันค่ะ แอดมินจะเป็นคนแบบว่าแบ่งแล้วก็เก็บนะคะเก็บมาลัยให้น้องๆทุกคนนะคะ พอหมดรอบนี้นะคะก็จะให้น้องๆไป ดูหน้าเพจนะคะว่าใครได้มาลัยเท่าไหร่เท่าไหร่นะคะน้องก็จะมาเบิกนะคะ
งานอะไรนะก้อยลืมแล้ว
ค่ะ
งาน
งานบุญเดือน 3 ท่านบาทเท่า
ไม่อะไรชาติ
เทศมหาชาติ ได้ค่ะเดี๋ยวดูน้องซันก่อนค่ะ ว้าคนดูจะ5,000ละ น้องไม้เขินไงฝากน้องไม้ด้วยนะคะนี่ กันหาชาลี่ตัวหน่อยอีหลีเมื่อนี้ สมบทบาทค่ะ สมบทสมบาทมากนะคะน้องเบนตัวเล็ก อันนี้คือกันหาชาลีตอนโต <laughs> น้องเบนเขินแล้วไหม ดูพี่ปุยก็ได้นะคะ ใครอยากให้มาลัยนะคะมาลัยพี่ปุยนะคะ ก็โอนได้เลยนะคะ โอนได้เลยนะคะมาลัยพี่ปุยนะคะ วันนี้ให้กำลังใจพี่ๆกันนะคะพี่ปุยวันนี้รับบทเป็น แม่นางมัสซีนี่แม่นางมัสซีเด้อ ใช่ค่ะ เพราะว่ายังไม่มีใครแต่งงาน วันนี้นะคะจะได้ชมเป็นครั้งแรกนะคะวันนี้ลิเก แสดงเทศมหาชาติกันหาชาลีพี่น้อง13กันวันนี้แสดงถึง13กันไหม อ๋อของเราแค่กันเดียว อ๋อ ค่ะ ถ้าจะแสดง13กันบ่ได้พี่น้อง พระจะเทศมาก่อนนะคะพูดภาษาไทยก่อนก็ได้กัน พระจะเทศมาก่อนนะคะแล้วก็ถึงช่วงที่แสดงนะคะลิเกก็จะแสดงหนึ่งกันนะคะเป็นการโชว์นั่นเองค่ะพี่น้อง นี่แบบนี้เลย น้องไม้ไม่แต่งหน้าเด็กมาก เด็กจริงหน้าเด็กจริงพี่ไม้อายุเท่าไหร่22น้องไม้อายุ22นะคะน้องเบนอายุเท่าไหร่คะ เอ้าเป็นพี่หนูเหรอทำไมหน้าเด็กจัง อุ้ยเท่ากันแล้วเนี่ยเราเท่ากันนะเนี่ยใช่เท่ากันเท่ากัน นึกว่าเป็นน้องเบน ป้าเพิ่นหนาเด็กแล้วพี่น้องเนาะ22 22น้องเบนนะคะ น้องเบนเป็นน้องสาวของพี่พีนะคะทุกคนนี่เอ่ยน้องเด้อ น้องปุยสวยน่ารักมากใช่สวยน่ารักจริง สามารถให้มาลัยน้องๆได้นะคะ วันนี้นะคะเป็นไลฟ์พิเศษวันนี้พี่พีไม่ได้มานะคะ มีงาน มันแห้งไงแม่กดแห้งๆซะก่อนแต่ว่าระวังมันปีด
มันติดขอบ
ต้องหาแนวจิ้ม
ไม่ จิ้มดำอยู่ในนี้
อุ๊ยไม่ดีไม่ดีไม่ติดมันจะเหนียว
ไม่
เหรอ ลองดู
พี่จิ๊บดำไหมล่ะเหี่ยว
อ๋อ ตอนนี้นะคะ ก็เริ่ม กระบวนการแต่งหน้าแล้วนะคะตอนนี้
ช่างไหวไหมถามช่างก่อนดิ
น้องก้อยแม่ซื้อตั๋ววันที่5ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเลยค่ะอ๋อเดี๋ยวแจ้งแอดมินนะคะเร่งตอบ เลยทีเดียว
ใส่เพลง
ถ้าดูไม่ได้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวแจ้งแอดมินให้นะคะ ต้องทักแอดมินนะคะพี่นุซี่หรือแอดมินอุ๋ยนะคะ ไม่อรไทยจอบน้ำแน่จ้าบเด้ อะไรนะคะ รู้สึกว่ายังไม่เข้า
อุ้ย
อ๋อโอเค เดี๋ยวจะไลฟ์ในกลุ่มแล้วนะคะทุกคน เข้าได้เลยนะคะใครที่ยังไม่เข้านะคะ ใช่ค่ะวันนี้เล่นกลางวันนะคะเล่นเสร็จแล้วก็จะเดินทางไประยองนะคะ ขอบพระคุณค่ะ 4,000 ท่านนะคะใครยังไม่เข้ากลุ่มนะคะเราจะไปไลฟ์ในกลุ่ม ปิดนาริตาไลฟ์ EP ที่264แล้วนะคะทุกคน ใครยังไม่ซื้อนะคะอยากดู ต่อไปนะคะนี่กำลังสีอะไรแล้วพี่น้อง ดูในกลุ่มได้เลยนะคะขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะตอนนี้กลุ่มเปิดเนาะ อันนี้เป็นการแถมนะคะให้กับท่านผู้ชมที่อยู่ในกลุ่มในตาไลฟ์264นะคะ